อาบเจ,จ้านาราธิวาดนะคะได้ดึงอัตลักษณ์ชุมชนบาเจาะจังหวัดนราธิวาดนะคะสร้างแหล่งท่องเที่ยวยั่งยืนเชื่อมโยงความงดงามของใบไม้สีทองผนวกกับมัสยสิด300ปีค่ะสู่พลังเศรษฐกิจฐานรากคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะนาราธิวาด เมืองงามชายแดนใต้มีอาณาเขตติดกับประเทศมาเลเซียที่เปลี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติวัฒนธรรมและอาหารการกินที่ชวนให้หลงใหลทำให้ที่นี่เป็นเสมือนศูนย์รวมความหลากหลายทางวัฒนธรรมทั้งไทยพุทธมุสลิมและจีนที่อยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนจนเกิดเป็นสังคมพหูวัฒนธรรมที่เข้มแข็งและเพื่อปลูกกระแสการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดชายแดนภาคใต้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนาราธิวาสได้เล็งเห็นถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในแต่ละชุมชนจึงได้ เข้ามาเปนบทบาทสำคัญในการสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชนอย่างจริงจังมุ่งเน้นการดึงจุดเด่นของแต่ละชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน หนึ่งในหมุดหมายที่อาบาจนร,ราธิวาสอยากเชิญชวนให้ทุกคนได้มาสัมผัสคือชุมชนตะลมาเนาะในอำเภอบาเจาะซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองเพียง20กิโลเมตรที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดของใบไม้สีทองอันเป็นเอกลักษณ์เป็นสมบัติล้ำค่าจากธรรมชาติที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าในอุทยานแห่งชาติน้ำตกป่าโจ ชนตะลมาเนาะยังมีอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ยืนหยัดมาอย่างยาวนานนั่นคือมัสยิด300ปีหรือที่ชาวบ้านรู้จักในชื่อมัสยิดวาดินฮุเซนที่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานทั้งศิลปะแบบมาลายูจีนและไทยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางชาติพันธุ์ที่อยู่ร่วมกันอย่างผูกพันมาอย่างยาวนานแสดงให้เห็นว่าความแตกต่างไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่กลับเป็นพลังที่สร้างสารรค์ความงดงามและเรื่องราวที่น่าจดจำมาเซียตตะลกมาเนะเนี่ยเป็นมาสยิดโบราณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มาสยิดตแห่งนี้ทุกๆปีนะจะมีการต้อนรับฮิจร์รนะฮะก็อย่างวันนี้ก็มีงานที่เขาจะทําอยู่เนี่ยเป็นงานการแข่งอัธรรมซุป ซุปเป็ดน,นะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาแข่ง4ีกลุ่มของกลุ่มแม่บ้านแก่งเนื้อย,ยังที่ผ่านมานะจะมีการเดินขบวน <c oughs> การแต่งกายแบบโบราณคือทุกคนเนี่ยจะแต่งตัวแบบแบบแบบโบราณนะะั่นแหละสร้างขึ้นเมื่อปีพศ2167อ่า 67, โดยไม่ใช้ตะปูเป็นเป็นไม้เป็นไม้ทั้งหลังและเป็นหนึ่งในสี่ของโลก มัสยิดที่สร้างขึ้นด้วยไม้ไม่ใช้ตะปูและยังสามารถใช้ประโยชน์อยู่ทุกวันมัสยิดแห่งนี้ก็ที่เวียดนามจมปาแล้วก็มาเลเซียมัส,สยิสดกําปงแล้วแล้วก็ที่ Indo อินโดมัสยิดดมักมันจะมีผสมผสาสกันร,ระหว่างอ่ามาเลย,ยูกับจีนถ้าจีนหลักๆก,ก็คือมัสยิดแห่งนี้มันจะมีมีเก้งจีน ก็คือเป็นเป็นที่หออาสาลของสมัยก่อน,มมท,นทุกวันเลยถ้าก็มีนักท่องเทีย่ยวที่เขาอยากรู้ความเป็นมานของมัสยิดอ่ก็ต้องมีการติดต่อเบอร์084-992-7817 เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับการท่องเที่ยวอบจนร,ราธิวาสได้เดินหน้าเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเข้ากับวิถีชีวิตของชุมชนอย่างแท้จริงโดยส่งเสริมให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้กลายเป็นเจ้าบ้านที่ภาคภูมิใจพร้อมที่จะเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนและถ่ายทอดเรื่องราวของตนเองร่วมสืบสานอัตลักษณ์ความเป็นบาเจาะไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมที่งดงามอาหารท้องถิ่นที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์หรืองานฝีมือที่สะท้อนภูมิปัญญาดั้งเดิม แต่เข้ามาแล้วมีความสุข mm. er, นะพอมาแล้วเขาบอกว่าเออมีความสุขมาเที่ยวนราธิวาสลองมาที่พี่น้องในพื้นที่จังหวัดไหนก็ได้มาดูนราธิวาสนราธิวาสนี่จุดขายท่องเที่ยวมีเยอะเลยคือมีทั้งทะเลมีทั้งอะไรภูเขาก็ชวนชวนพี่น้องแต่หลายจังหวัดมาเที่ยวนราธิวาสก็ปลอดภัยไม่มีอะไรพิการนาเที่ยวแล้วก็พี่น้องจังหวัดไหนที่จะมานราธิวาสถ้าจะมานราธิวาสผมช่วยบริการได้ลงสนามบิน ก็มาที่อบกห้าจไไหเาาจาะ <c oughs> แหล่งท่องเที่ยวที่เติมไปด้วยธรรมชาติและวัฒนธรรมอันง,งดงามสะท้อนถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของชุมชนที่ร่วมมือการสืบสานอัตลักษณ์ท้องถิ่นไว้ได้อย่างน่าภาคภูมิใจความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้จากความร่วมมือที่แข็งแกร่งระหว่างภาครัฐและประชาชน อบเจรนาราธิวาสที่เข้ามามีบทบาทสําคัญในการขับเคลื่อนและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่อย่างยั่งยืนโดยภารกิจหลักในการพัฒนาท้องถิ่นทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและการท่องเที่ยวอบเจรทำงานใกล้ชิดกับประชาชนเพื่อให้แน่ใจว่าการพัฒนาทุกก้าวนั้นตอบโจทย์ความต้องการของคนในพื้นที่อย่างแท้จริง